ไม่ว่าคุณจะเป็นคอ คอบอล
ลองดูเนิร์ด
คอเทนนิส คอบาสเกตบอล หรือคอ คอไหนๆ ก็แห้งไว ไข่พลิ้วได้ทุกคอ ด้วย GQ CoolTech